ำพูดบางคนเขาบอกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีนายตำรวจที่ดีที่สุดอยู่คนเดียวเขาว่านะไม่ใช่ผมว่าคือคนที่ยืนอุ้มเด็กอยู่ตรงรูปปั้น ทีนี้ผมถามท่านว่า ท่านจะเลือกเป็นตำรวจแบบไหน วันนี้ตำรวจที่บางคนเขาบอกว่าเป็นตำรวจที่ดีที่สุดที่ยืนอุ้มอยู่นั่น ที่ตำรวจอุ้มอยู่เวลานี้เนี่ยไม่ใช่เด็ก ที่น่าสงสาร ไม่ใช่เด็กผู้อ่อนแอไม่ใช่เด็กผู้ด้อยโอกาส ท่านตำรวจที่เคารพที่เขาบังคับให้ท่านยืนอุ้มอยู่เป็นเด็กที่หนีทหารครับ แล้วผมถามว่า ท่านจะอุ้มมันไปถึงไหน หัวก็ไม่มีผบตรก็ตั้งไม่ได้ พี่น้องที่เคารพครับผมจึงอยากจะเปิดใจพูดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า วันนี้ ที่มาพูดกับท่าน มาเจอท่านเพราะคนอย่างพวกผมเนี่ยไม่ได้รับความยุติธรรม เมื่อประชาชนไม่ได้รับความยุติธรรม ก็ต้องเดินมาหาท่านเพราะท่านคือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ปัญหาก็คือว่า เมื่อเรามาถึงท่านเราจึงรับรู้ตรงกันว่าแท้จริงแล้วท่านต่างหากที่ไม่ได้รับความยุติธรรมยิ่งกว่าประชาชน ปัญหาก็คือว่า เมื่อเรามายืนหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรามองแววตาของท่านแล้วเราก็เข้าใจท่านว่าแท้จริงแล้วท่านเจ็บปวดไม่น้อยไปกว่าประชาชน เพราะฉะนั้น เราจึงมาพูดกันแบบใจถึงใจ เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหลาย ประเทศไทยกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เป็นประชาธิปไตยแท้จริงอันมีองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอย่างแน่นอนในเร็ววัน พวกผมกำลังจะชุมนุมใหญ่กำลังจะมีคนล้านคนเป็นอย่างน้อยเข้ามาในกรุงเทพมหานครพวกเขาทั้งหมดเข้ามาในภารกิจเดียวกันคือเปลี่ยนประเทศไทยและเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยมือของประชาชน เพราะฉะนั้น วันนี้ จึงเป็นวินาทีที่ท่านต้องตัดสินใจ วันนี้จึงเป็นวินาที ที่ตำรวจไทยลูกชาวบ้านหลานชาวนาทั้งหลาย จะต้องถามหัวใจตัวเอง ท่านที่เคารพ ฟังผมเสร็จแล้วกลับบ้านท่านแต่งกายด้วยเครื่องแบบเต็มยศ เต็มรูปแบบครับ มีดาวกี่ดวงมีเงี้ยงกี่เงี้ยงติดให้ครบแล้วไปยืนดูหน้าตัวเองในกระจกเงา แล้วถามตัวเองว่าในเครื่องแบบผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่ท่านภาคภูมิใจวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นและตัวตนของท่านเป็นที่ภูมิใจของตัวเองแล้วหรือไม่ วันนี้ แท้จริงแล้วตัวท่านอยู่ในเครื่องแบบผู้พิทักษ์สันติราษฎร์หรือตัวท่านอยู่ในเงาของมหาอมาตย์และอมาตยาธิปไตย วันนี้ กุญแจมือของท่าน มีไว้ เพื่อจับกุม ผู้ร้าย มีไว้เพื่อจับกุมผู้กระทำผิดเพื่อสร้างสันติสุขสร้างความสงบในสังคมไทยหรือแท้จริงแล้วกุญแจมือของท่านมีไว้เพื่อพันธนาการตัวเองไว้ใต้อมาตยาธิปไตย วันนี้ มีผู้ต้องหาจำนวนพันหมื่นแสนอยู่ในความดูแลอยู่ในความควบคุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจทั่วประเทศ แต่ท่านต้องถามตัวเองว่าแท้จริงแล้วตำรวจหลายแสนนายในประเทศกำลังผู้ถูกคุมขังของใครหรือไม่ พี่น้องตำรวจทั้งหลาย ผมก็ลูกชาวบ้าน ท่านก็ลูกชาวบ้าน ประเทศไทยกำลังจะมีประวัติศาสตร์หน้าสำคัญ ท่านคิดเอาเองเลือกเอาเอง ว่าผ่านการเปลี่ยนแปลงนี้เมื่อบ้านเมืองเป็นของประชาชนวันหนึ่งข้างหน้าลูกหลานโตมาเรียนหนังสือเมื่อดูเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงนี้เขาจะหันไปถามท่านว่าเมื่อตอนเกิดเหตุการณ์ต่อสู้ของคนเสื้อแดงคุณพ่อคุณปู่คุณตากำลังทำอะไร ท่านจะตอบลูกตอบหลาน ว่าพ่อ ได้อุทิศตนต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในหยาดเหงื่อหยดเลือดคราบน้ำตาทั้งหมดที่เปลี่ยนแปลงประเทศไทยมีหยาดเหงื่อหยดเลือดและคราบน้ำตาของพ่อตนอยู่เป็นหนึ่งเดียวกันกับคนเสื้อแดงทั่วประเทศไทย หรือ ท่านจะอธิบายลูกหลาน ให้เขาฟังด้วยแววตาเศร้าๆว่าพ่อทำอะไรไม่ได้ พ่อเป็นลูกน้องเขา เขาสั่งให้พ่ออยู่เฉยๆพ่อก็ต้องนิ่ง เขาไม่อนุญาตให้พ่อออกไปเคลื่อนไหวพ่อก็เลยไม่ไปท่านจะอธิบายกับลูกกับหลานอย่างไรท่านจะเลือกเป็นหนึ่งในแรงที่ขับเคลื่อนประเทศไทยสู่ความเปลี่ยนแปลงหรือท่านจะเลือกเป็นคนที่ยืนมองเฉยๆเพื่อให้ไหลไปตามกระแสความเปลี่ยนแปลงโดยไม่ออกแรงอะไร พี่น้องที่เคารพ เขาบอกว่าวันนี้ประเทศไทยเนี่ย รัฐบาลกำลังระวังฮะ กลัวว่าข้าราชการกลัวว่าหน่วยงานของรัฐจะใส่เกียร์ว่าง แต่ผมว่าไม่น่ากลัว แล้วผมจะชวนทุกท่านด้วยว่าประเทศไทยถ้าเป็นรถคันหนึ่งเนี่ย วันนี้ที่เข็นไปไหนไม่ได้เพราะประเทศไทยติดเกียร์ครับ ไม่ใช่ติดเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ติดเกียร์มหาอำมาตย์ เข็นไปหน้าก็ไม่ได้ เข็นถอยหลังก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ผมจึงเรียนว่า วิธีการปลดเกียร์มหาอำมาตย์คือเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารทั้งหลายใส่เกียร์ว่างในการต่อสู้ครั้งใหญ่ของคนเสื้อแดงแล้วก็มาช่วยกับประชาชนเข็นรถประเทศไทยเดินไปข้างหน้า พี่น้องที่เคารพ วันนี้ ต้องขอบคุณจริงๆ หัวใจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์พันตำรวจโทไวยพจน์อาภรณ์รัตน์ ก็เป็นอดีตนายตำรวจนะ แล้วสู้ร่วมเป็นร่วมตายติดคุกกับผมมาแล้วอยู่กันหลายวันแล้วยืนยันแต่ต่อสู้กันไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น วันนี้เตรียมการมาพูดกับพี่น้องตำรวจแต่เมื่อเห็นว่าเวลาใกล้หกโมงเย็นซึ่งเรานัดหมายว่าเป็นเวลาเลิกหัวใจตำรวจอย่างไวยพจน์อาภรณ์รัตน์ก็บอกว่าน้องขึ้นไปเลยพี่อยู่ข้างหลังเป็นกำลังใจปัญหาก็คือหัวใจตำรวจไทยคนอื่นๆวันนี้ ท่านคิดยังไง ท่านจะบอกคนเสื้อแดงน้องสู้ไปเลยเอาเลยเอามันให้หนักเอามันให้อยู่เปลี่ยนแปลงประเทศให้ได้พี่จะยืนดูอยู่ในรั้วนั้นสบายสบาย หรือ บอกว่าพี่น้องเสื้อแดงทั้งหลายหากถึงวันวอเวลานอวันนัดหมายไม่ต้องห่วงผมจะถอดเครื่องแบบตำรวจแล้วใส่เครื่องแบบประชาชนคนเสื้อแดงออกไปสู้เคียงไหลใกล้บ่าตายเป็นตายท่านจะว่ายังไง พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้ ถือว่าได้พูดคุยกันพอสมควร เรื่องคดีความผมก็ไม่ถามนะเพราะเขาถามท่านมาตั้งแต่เที่ยงแล้วและผมเชื่อว่าถามยังไงท่านก็ตอบไม่ได้ถามว่าทำไมตอบไม่ได้เพราะท่านก็เห็นว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นแบบนี้เหมือนกันไอ้ประเภทยึดสนามบินแล้วทำอะไรก็ไม่ได้ยึดทำเนียบแล้วทำอะไรก็ไม่ได้กระทืบตำรวจแล้วท่านทำอะไรก็ไม่ได้ยิงตำรวจแล้วท่านทำอะไรก็ไม่ได้ไอ้กลางเต็นท์ข้างทำเนียบอย่างพวกผมท่านเอาไปขังได้ จึงสรุปสุดท้ายว่า พี่น้องประชาชนที่เคารพ ตลอดจนพี่น้องข้าราชการตำรวจทั้งหลาย วันนี้ ถือว่าการมายืนพูดที่นี่ เป็นการยืนพูดความจริงที่เกิดขึ้นตลอดเวลาสามปีกว่าๆในประเทศไทยแล้วความจริงเหล่านี้มันไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้หมายความว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็ถูกบันทึกเอาไว้ว่านี่คือความอัปยศของสังคมไทยจากอำมาตยาธิปไตยในสามปีกว่าๆที่ผ่านมา แต่ ประวัติศาสตร์หน้าต่อไป กำลังรอถูกบันทึกอยู่ด้วยความระทึกใจ ว่าจะต้องบันทึกว่า มวลมหาประชาชนคนเสื้อแดงถูกล้อมจับล้อมปราบให้ร้ายและทำลายจนหมดแรงที่จะสู้ต่อไปหรือถูกบันทึกว่าประชาธิปไตยแท้จริงเกิดขึ้นแล้วด้วยพลังร่วมกันของคนไทยทุกสีเสื้อที่ต่อสู้เคียงข้างกัน วันนี้ ไม่มีใครได้ประโยชน์มากกว่าใครในสนามต่อสู้เราไม่ได้สู้เพื่อใครสู้เพื่อตัวเองสู้เพื่อเกียรติยศและศักดิ์ศรีของความเป็นประชาชนตำรวจทั้งหลายพร้อมที่จะสู้เพื่อเกียรติยศศักดิ์ศรีของท่านหรือยังคิดเอาในใจ